สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับผมวันนี้ก็มากันแถวแถวมินบุรีครับผม
แล้วปั่นอีกแล้ว
วันนี้ผมมาเพื่อที่จะตกปลาสลิดนะครับผมก็วันนี้มาดูหมายแล้วนะครับก็อ่อยเหยื่อก็มีตัวอยู่นะครับแต่ตัวไม่ใหญ่ก็เดี๋ยวจะลองตกเล่นกันดูนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับผม
ไม่ไปถ่ายวะอ๋อไอ้เหี้ยด้วย
ปลาก็จะไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับตรงนี้ เพิ่งอ่อยได้แป๊บเดียวนะครับก็ต่อเลยนะครับ
ตัวโตมีแต่อยู่ทางโน้นนะอยู่เลย
เหยื่อหมดเร็วมากครับ
มันกินแล้วไง ที่จริงมันได้เวลาของมันแล้ว ตรงนี้ตกยากตัวเล็ก ตัวเล็กอยู่ไม่เข้าปาก ปลากระดี่ น้ำปลากระดี่ไม่ควร นี่ไง
นี่ฮะ โดนมาเนี่ย
ได้แล้วครับผม
ไอ้
ตรงนู้นปลากระดี่ไม่ควร
พูดไม่กินเหรอ
ได้มาสองตัวแล้วก็
เอา เอา เอา
เดี๋ยวก็หลุดอีก
โอ้ยมันหลุดไปนั่งขำอย่างเดียวอ่ะ เนี่ยตัวผู้ ตัวเนี้ย
มาแรกตัวเมียมันมีไข่ใช่ไหมตัวผู้
ที่ยาวเนี่ยตัวผู้ แต่ตัวผู้ต้องมีไข่นะ
ตัวเมียไม่มีไข่ ว่าลอยมันประกัดงอก
ไม่ใช่ดูคีบหลังดิกระดงหลังยาวๆอ่ะเนี่ย ยาวปิ๊ดๆอย่างเงี้ยเนี่ย ตัวผู้ยาวปิ๊ดเลยประกัดอ่ะ ตัวลายเข้มๆหนังยาวๆอ่ะ ตัวลายเข้มๆหนังยาวๆอ่ะ เฮ้ยโอ้
ได้อยู่ได้อยู่พอได้อยู่ครับ
ให้ หาอยู่หาอยู่
มาแล้ว กินลึกด้วยตัวนี้
แทงเด็ก ตัวฝักด้วยอ๋อไหนอ่ะแทงเนี่ยมีที่แทงปะล่ะ ฮะ นี่มีอยู่
นี่ครับผมมาแล้ว
ไม่ วัดเบาๆก็พอแล้ววัดเบาๆพอแล้วใช่ เจอจ้ะ ในคลองห้านะใช้อย่างนี้ขึ้นไปนะ ดีขึ้นไปถ่ายเลย คือคลองห้าไม่มาถ่ายโอ้สบายเลยตกให้เป็นยังได้ไม่ถึง10 ตัว ตกชั่วโมงหนึ่งถ่ายแล้ว เน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพเท่าไหร่
ก็ตกกันอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ได้มาหลายตัวนะครับ ก็ตัวนี้ก็ได้ไซส์ใหญ่มานะครับผมไซส์ใหญ่ เดี๋ยวมาชมต่อครับ
นี่ถ้าผมว่าขยับแล้วก็ต้องตามใช่ไหม เกี่ยว มัน ตื่นคนเฉย ระแวง ตัวที่อยู่ตรงนี้ก็มีไม่ใช่ไม่มี ระแวงคน หลบ ต้องมาทางอาจารย์ไทยแล้ว
ก็มาแล้วนะครับตัวนี้หลายตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ
ปลาแกค้างสลิงอยู่นะ
ไม่ได้นับครับ หลายตัวแล้วนะครับ
นู่น ปลาแกค้างสลิงอยู่นู่น
เดี๋ยวมาดูกันครับผม ก็ตกตามอยู่พักนึงนะครับ ฝูงมันเริ่มแตกนะครับ แต่ก็วนไปวนมาไปจุดนู้นจุดนี้ตามกันมาครับ ครับผม มาดูกันได้เรื่อยๆนะครับผม เบ็ดเบอร์เท่านี้นะครับ แล้วเวลาเกี่ยวเหยื่อก็เกี่ยวขนมปังธรรมดา เกี่ยวแค่นี้ครับ นี่ครับผม หลุดพอดีนะครับ หลุดพอดีนะครับผม หลุดพอดีนะครับ ก็มากันอีกแล้วนะครับไปตกหมายเก่าคือฟ้ามันมานะครับฝนลงก็ย้ายครับปลาไม่ค่อยกินก็มาริมถนนนะครับก็พอได้หลายตัวอยู่นะครับผม มาเรื่อยๆนะครับ ก็วัด กินวัดหลุดอยู่บ่อยๆนะครับแต่ก็ยังจับทางไม่ถูกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับสรุปนะครับผมมาตกหมายกันตรงนี้นะครับริมถนนเลยมันเป็นหมาย คลองที่ตัดผ่านนะครับแถวแถวเสรีไทย ก็มาตกกันนะครับก็พอได้ตัวนะครับข้างในมันก็จะมี ตรงนู้นก็จะมีตัวอยู่นะครับก็ย้ายไปย้ายมาเรื่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวมาสรุปแต้มกันนะครับมาแอบดูพี่ลุง <laughs> เขาตกปลาสลิดกันแบบนี้ <laughs> เขาตกกันแบบนี้นะครับ ตอดอยู่นะครับตอดอยู่ หมายก็เป็นแบบนี้นะครับคลองริมถนน
เอาดิวะ
ยกไปแล้วไม่ทันแล้วเราอ่ะ
พี่ลุงก็ได้หลายตัวนะครับ เดี๋ยวยกไปตรงนะครับ
เนี่ย
ตกปลากัน3คนนะครับ พี่ลุง
ตกแค่นี้กินแล้วตกเล่นๆนะ
แล้วก็อาจารย์ชัยนะครับแล้วของผมนะครับของผมก็นี่กระชังนี้ประมาณ15ตัวนะครับผม
ถ้าไม่พอก็แบ่งไว้เหี้ย
นี่ก็ ของอาจารย์ชัยประมาณ25ตัวนะครับ
ไม่รู้ตกเล่นไหม
นี่ของพี่ลุงครับประมาณ20ตัวนะครับผม รวมแล้วก็หลายตัวนะครับผมก็วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายกันเท่าไหร่นะครับปลากินแล้ววันไม่ค่อยติดนะครับผมก็ คลิปนี้นะครับ ตกแบบสนุกสนุกนะครับผมปลาสลิดนะครับ ก็ยังเรียนรู้อีกนะครับปลาสลิด
อาทิตย์หน้าเงี้ยอีกเลย
คือวัดไม่ค่อยจะติดนะครับ
อาทิตย์หน้า
การอ่านทุ่นการ อ่อยเหยื่อนะครับผมการตั้งทุ่นนะครับผมก็ยังมีเยอะนะครับต้องศึกษาไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าไปไหนก็อย่าลืมรับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เป็นไงอาจารย์
รอยแทงเยอะแยะ
เป็นไงครับ
ไม่เป็นไงครับ
<laughs> ไม่ชอบออกสื่อ
ไม่ต้องออกแสผมใส่มึนด้วย
<laughs> อันนี้พี่ลุงครับผม
เยอะแยะแต่ตกไม่ได้ยากหรอกวันนี้ก็ตกก็กินถ้าจะอ่อยจริงๆอ่ะตกใช้ทุนตั้งทุน